ที่สงขลาหน่อยนะคะ ไปดูภาพหวาดเสียวแล้วค่ะ เพราะว่าเหล็กเส้นนะคะที่มัดรวมกันรอที่จะเทปูนนะคะ จะสร้างเป็นตอหม้อสะพานข้ามแยก ปรากฏว่ามันเอนลงมา แล้วก็เกือบจะไปหล่นทับรถคันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมดูดีๆนะคะ ว่าดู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 อยู่ๆก็เอียงลงมาแบบนี้เลย ใครจะไปนึก โอ้ ฟอร์จูเนอร์คันนี้เนี่ยหักซ้ายแทบไม่ทันเลยนะคะ เหตุเกิดใกล้เที่ยงเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็เจ้าของคลิปบอกว่าช็อกนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ามาเร็วกว่านี้หน่อย หรือว่ามาช้ากว่านี้หน่อยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้คือกลางถนนเพชรเกษมค่ะ มีการปิดช่องทางการจราจรหนึ่งเลนด้วย เพื่อที่จะสร้างสะพานข้ามแยกคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา แต่ดูสิคะเป็นเหล็กเส้นแท้ๆ มัดรวมกันรอเทปูนเป็นต่อหม้อสะพาน อยู่ๆก็เอนลงมาเฉยเลยแบบนี้นะคะ ล่าสุดค่ะ ในช่างโครงการก่อสร้างสะพานยกระดับข้ามแยกคูหา คือนายสมพงษ์หิรัญประจักษ์ บอกแบบนี้บอกว่า เมื่อวานนี้มีการยกเหล็กท่อนที่สาม เพื่อใส่ในหลุมขุดเจาะน้ำหนักเหล็กเนี่ยประมาณสามตันกว่าๆ โอ้โห ส่วนที่เหล็กตกลงมาเนี่ยเพราะว่าตะขอหลุดจากตุ้มเหล็กที่อยู่บนตะขอทำให้ไม่สามารถควบคุมเหล็กเส้นได้ มันก็เลยเอนตกลงมาแบบนั้น หลังเกิดเหตุนะคะ ทางโครงการมีการสั่งให้หยุดการก่อสร้าง และให้ตรวจสอบอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมด พร้อมกับขอโทษประชาชนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แต่นี้โครงการก็ต้องขอขอโทษผู้การใช้รถด้วย เพราะว่า สิ่งที่เกิด ก็ ทางโครงการวันนี้ได้สั่งการให้ทางบริษัท ผู้รับจ้างให้หยุดการก่อสร้าง งานเข็มเจาะเกี่ยวกับการยกนี่ ให้ตรวจสอบอุปกรณ์ทั้งหมด และอุปกรณ์ที่ชำรุดก็ให้ ให้เปลี่ยนใหม่เอาของใหม่มาเปลี่ยนที่ว่ามันปลอดภัยกว่านี้
สำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีทรัพย์สินเสียหาย แต่ว่าหลังจากนี้โครงการจะเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยโบกรถ ขณะที่มีการใช้เครนยกเหล็ก รวมถึงจัดไฟส่องสว่างบริเวณเขตก่อสร้างเขตต่อสร้าง เขตก่อสร้างตลอดแนวถนนนะคะ ส่วนหลุมถนนบริเวณเขตก่อสร้างที่ชาวบ้านร้องเรียน ทางโครงการบอกว่ามีการสั่งยางมาตอยเตรียมเข้าซ่อมแซมแล้ว เพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดค่ะ
เห็นแล้วหวาดเสียวแทน
เอาก็ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมตะขอถึงหลุดจากตุ้มเหล็กได้เออมันมันเกิดจากอะไรอ่ะทำไมมันหลุดได้ถูกไหมของแบบนี้
ครับผม ครับ
อืม
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะบนท้องถนนจะมีอะไรที่เป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะฮะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้